ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับ นี่ครับ <coughs> มาออกงานตัดหญ้า เนื้อที่ไม่ถึงไร่นะครับเขาให้เงินมาหนึ่งไร่นะครับ ห้าร้อยบาท ตัดก็ดูแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บหมดเลยนะคือตัดคูณ ตัดคูณสองนะครับเนี่ย ตัดแบบนี้มาแล้วก็ตัด วิ่งไปนะ <coughs> แต่ปุ๊บเจอปัญหาคือรถไม่ค่อยมีแรงครับทุกคน มันเป็นยังไงคือพบหญ้าหนาๆนิดนึงไม่ได้เลย ขนาดหญ้าบางๆแบบนี้ก็ไม่มีแรง น้ำมันเครื่องนี่ไม่ใช่ว่าน้ำมันเครื่องพุ่งครับ ผม ผมใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็ ไม่ลงรูครับไม่ลงรู ดูครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งใส่นะ เป็นยังไงวะไม่ ไม่มีแรงเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมให้คลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยว กลองก็เป่าแล้วครับ ไงวะ กลองก็เดี๋ยวเคาะกลองอีกรอบดีกว่า แต่ผมยังไม่ได้ออกงานตัดหญ้าเลยนะ เพิ่งเคาะกลองไว้เมื่อวานเอง เป็นยังไงวะ ไม่มีแรง เดี๋ยว พาตัดให้ดูดีกว่า ลองดูสักอีกสักรอบคันเร่งก็ค้างครับ เดี๋ยวให้ดูผมตำกับกล้องไว้ ไม่รู้อยู่ รู้จะยินหรือเปล่า เมื่อกี้มันหยุดไป ไม่รู้มันสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ลองดูสักรอบ ส่วนข้างๆก็ผมมาตัดแล้วนะครับแล้วก็มาตัดแรงนี้ต่อ เดี๋ยวดูครับด้านขวามือครับ นั่นแปลงนั้นผมมาตัดแล้วนะครับ เนื้อที่ประมาณสี่สี่ไร่นะครับ ด้านด้านโน้นด้วยนะครับด้านโน้นด้วย เดี๋ยวผมลองใช้เกียร์ช้าๆดูนะ ลองเกียร์หนึ่งดูนะ ตัว โอ้ยปูน ทำยากว่ะ ขนาดเกียร์หนึ่งนะดู โอ้ หญ้าแล้วโคตรบางเลยหญ้า โอ้ผมก็ท้ออีกแล้วมันเป็นยังไงวะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ คันเร่งก็ค้างอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปอีก ตอนเสร็จนะ